นี้นะคะ เป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ Mount Wellington ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับนัดอีกแล้วนะคะ ในช่อง Diary Journey ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็เลยจะออกไปเที่ยวข้างนอกกันค่ะทุกคน แต่ว่ากองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ เราก็เลยแวะทานข้าวเที่ยงกันก่อนค่ะทุกคน และเดี๋ยวไปเจอกันนะคะว่า วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นอาหารเที่ยงของเรานะคะทุกคน
Really no spice.
Spicy? Nice?
ผมเป็นคนไทย
หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ได้เวลาออกเดินทางกันละจ้า ไปกันเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Mount Wellington ค่ะ ดูวิวข้างหลังนัดค่ะทุกคน สวยมาก สวยจริงๆค่ะ ธรรมชาติ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ เจอกันค่ะ ทุกคนหิมะค่ะ หิมะ ยังมีหิมะหลงเหลืออยู่ค่ะทุกคน หิมะเพิ่งตกไปเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังมีหิมะหลงเหลือให้เราเห็นนิดหน่อย เรากำลังเดินไปดูจุดชมวิวกันนะคะทุกคน ตามนัดมาเลยจ้า เรามาถึงจุดชมวิวจุดที่หนึ่งแล้วนะคะทุกคน โอ้โห บ้านเรือนดูเล็กลงไปทันตาเลยทุกคนดูดิ แต่วิวสวยมาก เรากำลังเดินทางไปจุดชมวิวจุดที่สองนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินตามนัดไปกันเลยนะคะ เราก็มาถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ให้ดูวิว โอ้โห ยังสวยและเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมเลยทุกคน สวยมาก Come on, keep up. We don't have and puff. ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในจุดชมวิวนะคะทุกคน ซึ่งถ้าใครไม่อยากจะเดินออกไปชมวิวข้างนอกนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาในนี้ แล้วก็ชมวิวรอบๆโฮบาร์ตได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะดูเป็นจุดเป็นจุดนะคะ เขาก็มีกล้องส่องทางไกลให้ด้วยค่ะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ แต่ว่าต้องเสียเงินนะคะทุกคน รู้สึกว่าจะประมาณสองดอลนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะดูแบบว่าใกล้ๆ close up ได้เลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอาหารไทยค่ะ เราจะมาทานข้าวก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราสั่งอะไรกินบ้างนะจ๊ะ อันนี้ตำถาดค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็ต่อด้วยผัดไทยไก่ค่ะ และส่วนของปลาน้อยนะคะ ก็มีส้มตำค่ะ ไม่ใส่พริกค่ะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปทานก่อนนะจ๊ะ อันนี้นะคะก็เป็นปลาราดพริกค่ะ แต่ว่าเราขอ อ่าแยกซอสนะคะทุกคน ตำถาดค่ะทุกคน มันตาชมาก หมูแดดเดียวค่ะ อืม
อืม สุดยอด
เราก็กลับมาถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่ขับรถมาอย่างเหน็ดเหนื่อยค่ะทุกคน ก็เป็นไงบ้างคะ ไปเที่ยว one day trip กับนัดในคลิปนี้ เราก็ไปเที่ยวกันชมวิวสวยๆกันที่ Mount Wellington แล้วก็ไปทานอาหารเย็นอร่อยๆที่ร้านอาหารไทยในโฮบาร์ตกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ นัดก็ต้องไปแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้านัดจะไปทำอะไรหรือจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ผมเป็นคนไทย อืมสุดยอด อร่อยมาก